ปู่ครับ ทำไมฟ้าแลบฟ้าร้องหนักขนาดนี้ล่ะครับ มันมีเรื่องเล่าแต่โบราณแล้ว หลานอยากฟังหรือเปล่าล่ะ ว้าว ปู่ครับ รีบเล่าเลยครับ ผมรอฟังอยู่ <laughs> ได้ได้ ตั้งใจฟังนะ มีพญามังกรตนหนึ่งพกลูกแก้ววิเศษตลอดเวลาและชอบเที่ยวเล่นไปทั่ว วันหนึ่งรู้สึกเบื่อจึงขึ้นไปบนสวรรค์และได้พบรักกับนางอัปสร ทั้งสองมีธิดาที่ชื่อว่า เมขลา พญามังกรเห็นธิดาโตแล้วจึงให้ลูกแก้วของตนเป็นของขวัญ
หือ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ท่านหยุดตามเสียทีได้หรือไม่เจ้าคะ ท่านไม่เหนื่อยบ้างหรือ
ยอมให้จับเสียดีๆเถิดแม่นาง จักได้ไม่ต้องเจ็บตัว
ท่านจะจับดิฉันไปทำไมเจ้าคะ ต้องการอันใดแน่
เจ้าหนีออกจากวิมานทอง ข้าจะจับตัวเจ้าส่งคืนพระอิศวรเพื่อขอพรมาช่วยราหูเพื่อนของข้า เพราะอย่างนั้นแล้ว เจ้าต้องมากับข้า ก่อนที่เจ้าจะโดนขวานเพชรของข้าทำร้ายเจ้า มากับข้าเถิดแม่นาง
หืยท่านคงไม่รู้ใช่หรือไม่ ว่ามันทรมานเพียงใด
หืม
การที่ดิฉันได้พักพิงอยู่ที่วิมานทอง มันน่าเบื่อเพียงใดกันฮะ
ข้าควรสงสารนางใช่หรือไม่
ฉันได้รับงานจากท้าวโลกบาลทั้งสี่ ให้คอยช่วยเหลือคนเดินเรือให้ปลอดภัยท่ามกลางมหาสมุทร ทำเอาฉันเบื่อแทบบ้า เฮ้อ การคอยดูแบบนี้มันน่าเบื่อยิ่งนัก ทั้งที่เมื่อก่อนฉันได้ออกไปเที่ยวเล่นกับท่านพ่อแท้ๆ
วันนี้วันดี มีงานชุมนุมร่าเริงของปีใช่มั้ยขอรับ
ใช่แล้วท่าน เป็นงานเต้นรำที่น่าสนุกยิ่งนักเลยขอรับท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า
เสียงอันใด
อย่างนั้นสินะขอรับ
ทำไมดูคลึกครื้นเสียจริง เทศกาลหรือ ไหนไหนไหน นั่นไง ใช่งานเต้นรำหรือไม่ เจ้าคิดเหมือนข้าใช่ไหม เจ้าลูกแก้ววิเศษ ว้าว ขอประทานอภัยโทษด้วยนะเจ้าคะ ดิฉันขอออกไปเที่ยวประเดี๋ยว เดี๋ยวจะรีบกลับมาทำงานต่อนะเจ้าคะ
ว่าอย่างไรเล่าลาหูออกไปเที่ยวงานเต้นรำกับข้าหรือไม่ อยู่ที่นี่มันน่าเบื่อเสียจริงนะท่าน
เฮ้ย ข้าก็อยากไปกับท่านนั่นแหละรามาสูร แต่ท่านดูข้าสิท่าน ตัวข้าถูกพระนารายณ์ลงโทษ ทำให้ข้าไปไหนไม่ได้
แบบนี้ก็น่าเสียดายยิ่งท่านอยากให้ช่วยไหม
อืม นั่นแสงอะไรน่ะ
ท่านราหูรู้หรือไม่ว่ามันคืออันใด
อืม นางคือเมขลา เทพธิดาที่คอยดูแลคนเดินเรือให้ปลอดภัยนะนะ นางอยู่ที่วิมานทองคำ หนีออกมาอย่างนั้นเหรอ
ข้ามีความคิดดีๆ ที่จะหาทางช่วยท่านแล้ว
เฮ้ย เจ้าคิดจะทำอันใด ประเดี๋ยวก่อนท่านรามาสูร เฮ้ย เจ้าหาเรื่องเองนะ
เช่นนั้นไม่ต้องกล่าวอันใดแล้ว รีบจบเรื่องกันเลยเสียดีกว่า ต้องเจ็บตัวก่อนสินะถึงจะยอมให้จับ งั้นก็รับไปเสีย ขวานเพชรของข้า
ฮึมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะเจ้าคะ อุตส่าห์หนีออกมาเที่ยวได้ ใครจะยอมง่ายๆกันล่ะเจ้าคะ
แล้วเจ้าจะเสียใจ
แหม บอกท่านแล้ว ว่าอย่างไรก็มิโดนตัวดิฉันหรอกเจ้าค่ะ
ชิน่าหงุดหงิด
<laughs> ดิฉันบอกแล้วไงเจ้าคะว่าไม่ได้ผล <laughs> งั้นดิฉันไปก่อนนะเจ้าคะ
ความเร็วแค่นั้น ที่ตัวรามสูรผู้นี้จะตามไม่ทันอย่างนั้นหรือ เจ้าเด็กอมมือ เตรียมตัวเสีย
แหม ท่านก็ยังตามดิฉันทันอีกนะเจ้าคะ
เด็กน้อยอย่างเจ้าจะมาแข่งอะไรกับข้า
ท่านเองปากคอล้อร้ายเสียจริงนะเจ้าคะ ท่านกำลังดูถูกคนที่หนีออกมาจากวิมานทองได้เลยนะเจ้าคะ
ก็แค่วิมานธรรมดาไม่เห็นจะยากตรงไหนข้าสิ่งที่ยากกว่า
อุ๊ปส์ ท่านกล่าวเช่นนี้ก็แสดงว่าตัวท่าน กำลังดูถูกพระอิศวรอยู่เลยนะเจ้าคะ แบบนี้น่ะ
หน่อยเจ้าเด็กนี่ เลิกลิ้นลิ้นแล้วยอมให้จับเสีย
ท่านเก่งก็จับให้ได้สิเจ้าคะ
เมขลาบินหนีรามสูรอย่างสนุกสนานโดยที่รามสูรยังทำอะไรไม่ได้
ว่าจะหนีข้าพ้นอย่างนั้นหรือ
ทุกครั้งที่รามสูรปาขวานออกไปเสียงฟ้าร้องดังทั่วสวรรค์ เมขลามักบินหนีรามสูรได้อยู่เสมอจนทำให้รามสูรบางทีก็ปวดหัวกับนาง แสงจากลูกแก้ววิเศษสว่างไปทั่วสวรรค์ เป็นที่มาของฟ้าแลบ
เจ้าทำได้อย่างไร หน่อย
ไว้มาเล่นกันอีกนะเจ้าคะ ท่านรามสูร
รามสูรรู้ตัวดีว่าตามอย่างไรก็ไม่ทันจึงทำได้แค่มองเมขลาบินจากไป และเป็นแบบนี้เรื่อยมา โอ้ปู่ครับแล้วเป็นยังไงต่อครับเล่าต่อหน่อย <laughs> ต่อเหรอเรื่องต่อนะนะ <laughs> ทั้งสองก็ไล่จับกันไม่เลิกเลยหลานรัก เราจึงเห็นฟ้าและฟ้าร้องทุกวันนี้ไง อืม เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วทั้งสองคนเก่งมากๆเลยใช่ไหมครับ ฮ่าฮ่าใช่ไหมล่ะ เก่งมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ที่ปู่เล่ามานั้นเป็นหนึ่งในเรื่องราวของวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ก็เท่านั้น เรื่องเล่าขานตำนานฟ้าและฟ้าร้อง เรื่องราวของ เมขลากับรามสูร